เบคขาหนังเรื่องแรกของเราใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะ
โอ้โห ใช่ค่ะ โหตื่นเต้นมากๆ แล้วก็แบบรู้สึกขอบคุณ แล้วก็พี่ๆทุกคนเลยค่ะ ที่แบบเลือกหนูมาเล่นเรื่องนี้ เพราะว่า อย่างที่หนูพูดตลอดเลยว่าหนูก็แบบใหม่ๆมากๆค่ะ แล้วก็แบบฝีมือการแสดงอะไรอย่างงี้ต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ แต่ก็ดีใจที่พี่ๆน่ารักที่ช่วยตลอดเลยค่ะ
เห็นว่าตอนแรกแบบเก่งมากพอรู้ว่าประกบกับพี่ชมพู่แล้วก็พี่พันธุ์
อืม
สุดๆค่ะ ใช่ ก็จะมีการเวิร์กช็อปหลายๆรอบมากๆค่ะ แบบ อาจจะมีวันหนึงเวิร์กช็อปกับแม่ชมวันหนึงเวิร์กช็อปกับพี่ซันอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็จะแบบต้องแบบ
อืม
break the ice อะค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ทุกคนเป็น introvert introvert introvert
โอ้โห
มารวมตัวอยู่ด้วยกันใช่ค่ะ
ไม่มีใครคุยกัน อืม
ก็เลยแบบมันจะมีฉากแบบ introvert like a setting เขาให้แบบ ถ้าสมมติว่าวันนี้ต้องไปเรียนปลุกพ่อให้ได้ แต่พ่ออาจจะอยู่ในสภาพที่ไม่ตื่น
อืม
เราต้องทำยังไง
อืม
ก็คือต้องลากอย่างเงี้ย แล้วตัวหนูคือหนูจะทำได้ไหมคะ
เออแล้วหนูทำได้ไหมตอนนั้น
แล้วหนูทำได้ไหม
ทำได
เ
้
เก่ง
ออ
การเล่นหนังในครั้งนี้มันเป็นการที่ฝันของเรามันมาไวกว่าที่คิดไหมคะ
มาก
ใช่ค่ะ จริงๆ เราไม่ได้ expect อะไรเลยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่เราถ่าย GAP แล้วก็ถ่าย Long Live Love พร้อมกัน แล้วมันยากมากๆตรงที่พอ Long Live Love เราต้องตัดผมใช่ไหมคะ แล้วก็ GAP เรายังผมยาว ก็คือต้อง ต่อ hairpiece หรือว่า วันไหนถ่าย GAP ตอนเช้าไป Long Live Love ตอนเย็น หรือว่า Long Live Love ตอนเช้า GAP ตอนเย็นค่ะ
มันต่างกันในรูปแบบของซีรีส์และภาพยนตร์
อืม
หนูว่าต่างค่ะ หนูรู้สึกว่าหนังอ่ะมันจะละเอียดกว่า มันจะโฟกัสที่สายตามากๆ คือมันจะภาพจอใหญ่ใช่ไหมคะ เราจะต้องแบบ เล่นคมคมชัดมากๆค่ะ
อืมพอ teaser ออกมาเป็นไงบ้างคะได้เห็นฝีมือตัวเองแล้ว
หนูคิดว่า ดีค่ะ
เต็ม 10ให้เท่าไหร่ลูก
<laughs>
ให้ตัวเองเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอ หนูคงให้9ละกันรอดูอันจริงแต่ว่าเรื่องนี้
เออ
เออ
หนูตั้งใจและพยายามมากๆเลยค่ะ
อืมอืมเรื่องนี้จะได้เห็นเบคแบบพลิก character ตัวเองไหมอื่ม
ใช คือทุกคนจะแบบชินกับ character ที่สดใส
อ่า
ร่าเริงของหนูใช่ไหม แต่ว่านโมก็คือ นิ่ง นิ่งสุดๆ
อ่า
เหมือนไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แล้วก็แบบมีเพื่อนไม่กี่คนค่ะ
อ่า
เออ
สาวนิ่งตาขวาง
อย่า เอ๊ะ
อืม
เออ
ตาขวาง
ตาขวางแบบ
ดุอ่
เออเ
เนี่ยเหรอ
าไรกระดุเออไรกระดุ
ออ <laughs> ไรกระดูกเออเออเออ
ไรกระดุ
อย่างซีนอารมณ์
อืมต่างต่างค่ะ
อืมอืม
ต่างตรงที่คือมันภาพยนตร์อะคือแล้วบทอะ มันก็หนูรู้สึกว่าซีรีส์น่าจะเยอะกว่า
อืม
บทมันจะไม่ได้เยอะเท่าซีรีส์แล้วก็ในวันหนึ่ง breakdown ก็จะน้อยกว่าซีรีส์ค่ะ
เออจริงๆเราคาดหวังให้แฟนๆชอบตัวนโมขนาดไหนกับเรื่องนี้
หนูรู้สึกว่าทุกคนอะ คือในเรื่องเนี้ยมันจะ relate กับตัวละคร อันหนึ่งอะค่ะเช่น
อืม
คนหนึงอาจจะพี่ทีมพี่สติ
อืม
อ่า
คนหนึงเมตตา
อืม
แล้วก็คนหนึงนะโม
อืม
มันแล้วแต่ว่ามุมมองของเราอะในเรื่องนั้นอะมันจะเป็นยังไงใช่
อื ม
มันจะเอาตัวเองไป relate ได้แน่นอนค่ะ
อืม
เออคาดหวังไหมพอเป็นเรื่องแรกคาดหวังจะทำรายได้แบบถล่มทลายเลยไหมฮะ
โอ้ถ้าเป็นไปได้ก็ดีค่ะ
เออ
<laughs> ใช่
<laughs>
ก็อยากชวนทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ
เออออนแฟน
เออ
วันล่าสุดเห็นมีสื่อทางสื่ออินเตอร์ทางเกาหลีเอาข่าวเรากับ
เกาหลี ที่
ฟรีน
ค่ะ
ไปลงด้วยคุณรู้สึกยังไง
อืม
แฟนคลับบอกเหมือน
บ้าง
go inter ไปอีกขั้นหนึ่ง
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ คือจริง ๆ หลังจากแก๊ปจบไปกระแสที่ไปแบบอินเตอร์เยอะมาก ๆ คือเราได้ไป World Tour เราได้ไปมีแบบสื่ออินเตอร์สนใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็คือเราต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบคอยสนับสนุนตลอดเวลาค่ะ
เราก็พยายามเช็ค
อืม
feedback ยังไงบ้างฮะจากแบบว่าข่าวอินเตอร์ที่แบบ
เช็คเช็คตลอดเลยค่ะทั้งคู่เลยค่ะ คือเราจะคอยเช็คแฮชแท็กตัวเองหรือว่าอย่างวันนี้ก็เล่นเล่นเทรนเหมือนกันใช่ค่ะ
เออ
คือมีอะไรก็คอมเมนต์ได้ตลอดค่ะ
นอกจากสื่อเกาหลีแล้วเรามีแบบเห็นแบบประเทศอื่นไหมฮะ
เออ
หนูเห็นของฟิลิปปินส์ค่ะ
อืม
ฟิลิปปินส์ก็มี ไม่แน่ใจเหมือนเห็นแวบๆของอเมริกาก็มีค่ะ
อืมจริงได้ไปอ่านในเนื้อไหมว่าเออเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
ใช่ค่ะเขาก็จะพูดว่าเออ this is like a rising star coming นะคะ แบบน่าจับตามองเนี้ยก็คือขอบคุณขอบคุณค่ะ
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะได้ไป world tour แบบเรื่อยๆ
ไปเจอพวกเขา inter fan
ไปไปแน่นอนค่ะ
เลย
หนูจะไปถึงที่สุดเลย
เออหนูจะไปไกลแค่ไหนคะลูก
มี plan หรือยังมี
นู่น
โอ้โหไปไหน
world tour ตอนนี้ทั้งหมดรวมๆแล้วกี่ประเทศครับของเรา
ค่ะ เอ่ม กี่ประเทศแล้วนะ
ถึง20
สามสามสี่คือเรายังไปไม่ครบเลยแล้วก็มีอีกหลาย
อืมอืม
ๆ ประเทศที่ต้องไป
อ่า
เดี๋ยวจะวนกลับไปฟิลิปปินส์ค่ะ
อ่า
อืม
ใช่ไปเหมือน feel encore นิด ๆ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเวียดนาม แล้วก็สิงคโปร์แล้วก็ต่อๆค่ะ
อืม อืมสิ้นเดือนนี้ไปประเทศอะไร
No no สิ้นเดือนนี้ไป ไทเปค่ะ
อ่
ไทเป
ไทเปค่ะ
า
แต่ละครั้งที่ไปมันความรู้สึกเป็นไงบ้างเจอ inter fan
ดีใจดีใจมาก ๆ ค่ะ คือเหมือนเราเข้าไปแบบประเทศเขาแล้วเขาก็จะมา warm welcome สุด ๆ แล้วก็แบบเขาจะรอตั้งแต่airport
อืม
เลยนะคะ
อ่าใช่
แล้วเราก็จะแบบบางทีก็เจอไม่เจอ เพราะว่ามันก็ดึกมาก ๆ ตอนที่เราไปถึง
อืม
แล้วก็เขาก็จะแบบคอยส่งกำลังใจมาเสียงกรี๊ดอะไรเงี้ยคือน่ารัก
เจอเซอร์ไพรส์ทุกประเทศที่เราไปเลยนะฮะ
อืม
เจอเขาก็จะทำอะไรที่แบบเป็นประเทศของเขา เช่นแบบ ตอนที่ไปจีนเขาก็ร้องเพลงจีนให้ฟัง
อ่า
ไปฟิลิปปินส์เขาก็ร้องเพลงฟิลิปปินส์ให้ฟังค่ะ
เออ
อืม
น่ารัก
เออ
น่ารัก
ล่าสุดเห็นบอกว่า
นะ
ยอด follow IG
ความฮอตมันไปไกลมากยอด follow IG ของเรามันทะยานสู่
1.8 ล้าน
หนึ่งจุด <laughs> ใช่ค่ะ คือก็ again ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็แบบคอย support ในทุกๆทุกๆเรื่องเลยค่ะ แล้วก็เราก็ค่อยๆเติบโตไป จริง ๆ ตอนนั้นที่ถึงล้านเราก็ตกใจมากๆ เพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมีแบบ that moment ที่แบบ โอ้ you follower 1 million นะ คือแค่นี้ก็โหดีใจเกินที่จะพูดได้แล้วค่ะ
อย่างจะ 800,000 ที่เพิ่มมานี่เป็นจำนวนประมาณกี่
อืม
กี่เดือน
อะไรนะคะ
ระยะเวลา
800,000
โหแป๊บแป๊บเดียวเลยค่ะ ใช่
เบคกี้
2-3 เดือนมั้งคะ ใช่คือแต่ว่าจะบอกว่าแฟนคลับคือน่ารักสุดๆ คือเขาจะคอยโปรโมทเราในทุกๆช่องทาง วันนี้ก็มีทำป้ายแบบ แล้วก็ใส่ IG Twitter อะไรเงี้ยให้ติดตาม
ต่อไปเป็น2 ล้านหวังไหม
อะไรนะคะ
หวัง 2 ล้านต่อไป
ต่อไปเยอะขึ้น 2 ล้าน3 ล้านอะไรอย่างนี้ลูก
Maybe maybe ต้องรอดูค่ะ
อย่างเมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้เราค่อนข้างเป็นคนตอบคอมเมนต์กับแฟนคลับเกือบเกือบทุกคนเลยไหมคะ
เออ
จริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ interactive กับแฟนคลับตลอดเวลาอยู่แล้ว คือถ้าเวลาว่างหนูก็จะเข้าไปคุยใน Line Chat หรือว่าหนูทำเป็น broadcast channel ใน IG หรือเข้าไปใน Weibo คือหนูจะแบบไปทุกๆช่องทาง เพราะหนูรู้สึกว่า อยากอยู่กันแบบครอบครัวแบบ safe zone ของกันและกันค่ะ
กลัวจะตอบไม่ทันไหมฮะโอ้มันเยอะ
ตอนนี้ พอมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือมันอาจจะไม่ได้ตอบแบบคอมเมนต์แบบ
อ่าน
ทุกอันไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าอย่าง broadcast IG ใช่ไหมคะ มันจะแบบ ส่งมาแล้วเขาก็จะเห็นหมดเลยค่ะ
เดียว
เราจะมีช่องทางในการพูดคุย
ใช่ เหมือนLINE Square ก็จะเป็นของไทยbroadcast IG ก็จะเป็นของ interfan แล้วก็ไวโปก็จะเป็นคนจีนค่ะ
เนาะค่
โอเค
โอเ
ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค
ครับ